นาทีนะคะ
ค่ะสิบนาทีค่ะพอ
มาสู่กันนะ
เอาสี่คนมาเลย
เอาแค่สอง อย่างละสองอย่างละสอง
อย่างละสองอย่างละสอง
ค่ะพร้อมเลยค่ะ
อ่ะห้าสี่สามสองเป็นวันวันนี้สุดท้ายแล้ว
นี่ อี พี สุดท้ายอีเป็นวันนี้ อี พี สุดท้ายของเพียงเธอแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าใจหายนิดๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันคืนนี้ เพื่อที่จะแบบว่าเหมือนส่งท้ายเพียงเธอ
ใช่ค่ะมาร่วมส่งตัวละครกลับสู่นิยายด้วยกันนะคะ อี พี สุดท้ายแล้วเพียงเธอ
มันจะเข้มข้นหรือขนาดไหน
คือออมว่ามันเป็นเหมือนแบบบทสรุปแบบมากกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ขัดแย้งกันหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่านเรื่องราวต่างๆมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยออมว่ามันค่อยๆคลายปมมากกว่าอาจจะไม่ได้คือต้องเรียกว่าชิลๆแบบค่อยๆแก้ไปด้วยกัน
ค่ะ spoil นิดนึงเป็นไงประมาณไหนประมาณไหน
ก็มันก็จะเป็นเอ่อหลังจากที่เราบริจาคไตให้เขาเราก็จะไม่ได้เจอกันแล้ว มันก็จะมันมันเกิดการกลับมาเจอกันครั้งแรก แล้วก็มีปัญหาที่พ่อยังไม่ได้แก้ไขว่าสรุปเราจะอยู่กันยังไงต่อ ใช่ค่ะ ก็จะมีคืนนี้มาชมกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่พอเรื่องนี้จบมันใจหายนะเพราะว่ากว่าจะ
ใช่เมื่อกี้พี่หลิงพูดแล้วพี่หลิงจะร้องไห้
แต่ตอนเมื่อกี้พูดว่าสุดพอพูดว่าสุดท้ายอูใจหายแบบ
อืม
ข้างในแบบว่ามีความรู้สึกเยอะมากเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วแบบเราเราคิดย้อนกลับไปอ่ะมันมันเหมือนแบบเราเราเพิ่งถ่ายกันเองไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยใช่มันเพิ่งแบบมันเพิ่งแบบแป๊บเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแป๊บเดียวมันก็ออนแล้วมันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราไม่รู้ว่าในอนาคตแบบมันจะเป็นยังไงนึกออกไหมคะแบบเราจะเป็นยังไงกันต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยใจหาย
อืม
เออ
อย่างพอจบเรื่องนี้แต่ละคนได้ skill ยังไงบ้าง
จริงๆก็หลายอย่างนะแบบภูมิต้านทานในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบอด ให้เราแบบอดทนอดทนในทุกเรื่องที่แบบผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าอยู่กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในภาคของออมโตขึ้นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนเรื่องก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องนี้มันจบแล้วหมายถึงเราเรียนจบแล้วปริญญาค่อยถ่ายเรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่ต่างกันเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วพี่แหม่มกับคุณแม่ก็ช่วยกันจัดตารางงานอยู่ดี
เออ
ตารางเรียนจริงๆตอนนี้ก็เรียนโทอยู่นะก็ก็แบบ
มีเวลาเหรอ
ก็มีหนูตามตามส่งงานเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มันโตขึ้นยังไงในความหมายของออม
โตขึ้นยังไง
กินกาแฟละ
กินกาแฟ
เอาทำไม
ตอนแรกปกติจะต้องฝากพี่หลิงสั่งเพราะแม่ไม่ให้กินกาแฟ
น้องจะต้องแอบกิน
ทำไมอ่ะ
แอบกินในที่นี้คือน้องอ่ะคือเหมือนแม่ไม่อยากให้กินกาแฟ
แม่ไม่อยากให้ติดกาแฟ
ใช่แล้วแล้วเวลาน้องง่วงอ่ะ ก็จะแอบกระซิบ
อ่า
พี่ให้สั่งให้อะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อ่า
เรื่องเนี้ยน้องสามารถถือกาแฟเข้ากองได้แล้ว
อ่า
อ่า
รอเล่น
อ่ะเป็นไงบ้างครับ
หมายถึงเรื่อง
ทำไมทำไมทำไม
ยังไง
จริงแต่ว่ามัน
อันนั้นเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
อ่ะมันยังไงมันยังไง
อ่ะทำไมแม่ถึงไม่อยากให้กินเพราะว่า
ไม่อยากให้ติดกาแฟไงคือเขามองว่าแบบเฮ้ยถ้าเราติดกาแฟนมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเพิ่มแคลอรี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าประเด็นเราโชคดีว่าเราติดกาแฟดำอเมริกาโน่
อ่า อเมริกาโน่เหรอเนี่ยเหรอ อ๋อ
เออ
ใช่คือชอบกินกาแฟมากตอนเนี้ย
อ่า
อันนี้
แต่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 ออมค่อนข้างที่จะถ้าแบตลงเราจะตอนเย็นๆนะแล้วถ้ากินตอนเย็นกลางคืนก็ไม่นอนเลยดิ
หนูไม่ได้กินตอนเย็นหนูกินตอนเช้าจริงๆชอบ
อ๋อ
ให้มันให้มันตื่น
กินกาแฟมากใช่คือแบบตั้งแต่แม่อนุญาตให้รับประทานกาแฟแล้วก็คืออุ้ยชอบกินกาแฟมากๆเลยล่ะค่ะอย่างนี้
เออมัน happy ไหมครับเวลากินกาแฟทุกเช้า
เออ
happy เนาะพี่ติดกาแฟไหมหนูบอกเลยมันอร่อย
เออ
เออ
กลายเป็นประเด็นนี้ได้ยังไง
เอออ่ะอย่างหลิงเราชอบกินกาแฟเราต้องซื้อไงให้น้อง
ฮะ
เราต้องเสิร์ฟทุกวันนะ
ซื้อ เออต้องรู้ใจไหมว่ามันต้องแบบไหนคั่วอ่อนคั่วเข้มหรือยังไง
เรารู้ว่าเขากินกาแฟอะไร
ก็กาแฟดำไม่กินกาแฟนม
เออ
ใช่
คั่วอะไรคั่วอะไร
น้อง น้องดูไม่กินคือคือพี่อยากกินคั่วอ่อนแต่ว่าน้องดูกินคั่วกลาง
เออ
ใช่
ไอ้อย่างเมื่อก่อนเราแอบ ซื้อให้เขาเป็น
แอบสั่งแอบใช่
แอบได้ที่
ไม่หมายถึงว่าสมมติหลิงอืมซื้อมากินน้องก็อาจจะแบบอ่ะขอกินด้วยนะหรือว่าเวลาอยู่ในกองอ่ะหลิงก็จะสั่งกองว่าแบบเออขอกาแฟแก้วหนึ่งหน่อย
ขอจิบเหรออย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
ให้หลิง
ให้หลิงขอกาแฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้หลิงมาวางไว้โต๊ะออม
อ๋อ
อ่า
แล้วก็
อ่า
อ่า
แล้วหลิงไม่รู้เหรอแม่เขารู้ว่าเราแอบให้ลูกเขากิน
แม่ก็น่าจะไม่รู้นะ
เดี๋ยว
ตอนนี้รู้แล้ว
เหรอ
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
ตอนเนี้ยรู้แล้ว
ตอน นี้เราพูดเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้กินได้แล้วไงไม่เป็นไร
อ่า แล้วตอนนั้นเรากินยังไงออมแอบกินอย่างเงี้ยเหรอ
ก็บอกของพี่หลิงแล้วพอแม่รับตาแม่ปุ๊บก็ สูดกาแฟใช่กระดกกระดกแบบไว
กระดกเหรอ เออ อ่าแล้วเราเป็นไงบ้างหลิงพอจบเรื่องนี้ไปมัน
อ่ะกลับมากลับเรื่อง
ที่โตขึ้นมีแค่เรื่องเดียว
ใช่
เดี๋ยวค่อยมาถามว่าใครแต่ละคนโตยังไง
เดี๋ยวกลับมาอ่ะกลับมาก่อนอ่ะ
มามาหลิงก่อน
อาหลิงเป็นยังไงบ้างพอจบเรื่องนี้มันเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
อ่ะอ่ะกลับไปเรื่อง เออ
มันเปลี่ยนแปลงยังไงหรอจริงๆมันก็เป็นเอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่มอบประสบการณ์แบบแอคชั่นให้หลิง
เออเออ
ใช่เอ่อ ก็รู้สึกว่า เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ ที่มันต้องใช้ ทั้งแรงใจทั้งแรงกายลงไปใช่
อืมอืมอืม
อืมการทำงานก็เหมือนเดิมค่ะก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
อืม
ใช่
อืมแล้วถ้าเรื่องหน้าบูอีกเราไหวไหม
ไหวสิก็ยังไหว
เพราะเรามี skill นี้แล้ว
ใช่เหมือนเราก็ฝึกร่างกายมาเรื่อยๆเพื่อที่จะเผื่อมีงานอะไรเราก็พร้อมที่จะรับมือ
อืม อืม
อืมอ่ะอาลิงรีวิวออมเป็นยังไงบ้างน้องโตขึ้นยังไงนอกจากกาแฟอะ
นอกจากกาแฟเหรอ
แต่นี่พี่หลิงพูดหมดเลยนะที่ตกเลย
เออน้องก็ดูโตขึ้นนะหมายถึงว่าเออที่ผ่านมาน้องก็ดูเอม เขาเรียกว่าอะไรอะรับมือกับอารมณ์ตัวเองได้ได้ดีขึ้น
อ่าอ่าอ่า
ใช่ จากแต่ก่อนเวลาแบบเวลาเวลาเห็นคอมเมนต์อะ
อ่าอ่า
เออน้องอาจจะแบบ เออมี sensitive บ้างแต่ตอนนี้เหมือนเหมือนเริ่มเริ่มรับได้แหละเริ่มแบบเหมือนเข้าใจทำความเข้าใจกับอารมณ์ทำความเข้าใจกับ
เข้าใจ
เอ่อ อะไรต่างๆที่เข้ามา
ที่เข้ามา
อ่า
ใช่
มันต้องปลอบยังไงมันต้องมีปลอบยังไง
คือปกติอะไม่คือปกติเวลาหนูเจอแบบ สมมตินะสมมติคอมเมนต์เฉยๆอะไรเงี้ยแบบ เราเราเราจะไม่รู้จะไปบอกใครเพราะถ้าบอกคุณแม่ก็จะ
เครียดไปกันใหญ่
แม่ก็จะกลัวเครียดใช่ไหมเราก็เลือกที่จะมาเล่าให้พี่หลิงฟังคนแรก
อ่า
เวลามีดราม่าอะไรก็แล้วแต่พี่หลิงจะรู้คนแรกแล้วก็ เออ เพราะว่าเขาเขาให้ความสบายใจตรงนั้นกับเราเยอะมากว่าเฮ้ยมันมันจะเป็นไปอย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราไม่สามารถแบบควบคุมความคิดคนอื่นได้ถึงแม้ว่าเราจะมีเหตุผลของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 เออ
เขาก็สอนให้เราดีลกับสิ่งเหล่านี้ได้อะสิ่งที่อยู่เหนือการ
ควบคุม
ควบคุมของเรา
เออแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าข้างเราแต่แค่ให้คำ
ให้
เขาใจ
ปรึกษา
เหตุผล
เขาให้เราเข้าใจว่าแบบมันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
คือเราเหมือนต้องบอกเหตุผลว่ามันอะไรยังไง
อืมใช่เหมือนหลิงเป็นคนที่เหมือนยืนอยู่บนความเป็นจริง มากกว่าการเข้าข้างใครสักคน
ใช่
เออเออ
หลิงจะเป็นคนรับฟังมากกว่าอะ
อ่า
อ่า
ถ้าถึงถึงเวลาที่น้องต้องการคำแนะนำจริงๆ
เออ
อืม
ถึงจะแบบเอออย่างนี้อย่างเงี้ยเหตุผลเป็นยังไงเรื่องที่เกิดขึ้นมัน
อืม
จริงรู้สึกไงที่เขาแบบเป็นคนแรกที่ต้องปรึกษา
แต่น้องก็ปรึกษานะ
เอาไม่
ตลอด
<laughs> น้องก็ถ้ามีอะไรก็ โทรมาหรือว่าทักมาปรึกษาตลอด
เออ
ตลอดจริงๆทุกเรื่องเลยอ่ะ
ใช่
อ้าวแล้วออมแยกยังไงหมายถึงว่า อารมณ์เรากับ ความที่แบบว่ามองมองเหนือปัญหา มันจัดสรรยังไงสำหรับออม
น้องก็มีระเบิดออกมาบ้างนะ นิดนึงไม่หมายถึงว่าก็ระระเบิดไว้ก่อน
ระระเบิดระเบิดในที่นี้ไม่ได้เป็นในทางโมโหอาจจะแบบระเบิด
ระเบิดไว้ก่อน
อินอินอินไปกับมัน
ในทางที่ ไม่บางทีแบบระเบิดมันมีหลายทางอย่างเช่นแบบระเบิดอารมณ์ sad ระเบิดอารมณ์โมโหมันมีหลายมัน
อ๋อ อ๋อ
ไม่ได้ไม่
มีหลาย
อ๋อ
ได้ระเบิดแบบรุนแรงอย่างนั้นนะไม่ใช่
อารมณ์ ใช่ใช่ มันบางครั้งเราก็โทรไปแบบ
ใช่
ร้องไห้
หลิงมันดีลยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋
มันก็มัน
่
อ
ก็แล้วแต่ใช่แต่ว่าคือหลังจากนั้นน้องก็สามารถคิดได้แหละ
เออ
ใช่เราเราเราก็โตขึ้นหมายถึงแบบเราก็เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองเราก็แบบอ่ะ
เออ
วิธีการอยู่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มัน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 เป็นยังไงอะไรเงี้ยต่อให้ณวินาทีนั้นเราไม่มั่นใจแค่ไหนหรือว่าตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็คือการที่เราต้องรวบรวมความมั่นใจกลับมา
อืม เออ
ต่อให้เราจะเจอเรื่องอะไรมาก่อนหน้านี้ประมาณห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจัดสรรมันเอง
ใช่
อืม
จัดสรรความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม
อืมแล้ววันนี้เรามีภูมิคุ้มกันยังไงบ้าง
ภูมิคุ้มกัน
เยอะไหม
เอาเป็นเรื่องๆไปดีกว่า
<laughs> อ๋อยืมไปเรื่องๆเหรอ
อ่ะ
แล้วแต่เรื่อง
อาจจะเป็นเรื่องๆแล้วแต่เรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆ
แล้วแต่เรื่อง
เออ
ค่อยๆแก้กันไปเนาะค่อยๆแก้กันไป
แต่เรียกว่าโอเคขึ้นจากเมื่อก่อนโอเคขึ้นเยอะ
อะไรนะ โอเคขึ้นโอเคขึ้น
อืมอ่ะเป็นไงบ้างพอเรื่องนี้จบหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วลิงออมจะยังไง
อืม
แล้วยังไงต่อไป
ต่อ
แล้วยังไงต่อ
เออถามพี่หรือถามคุณไหน
ก็ ได้
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะไม่เกี่ยวนะคนเดียวนะ
<laughs>
ยังไงต่อหลายคนรู้สึกว่าอืม
เออหลายคนแบบว่าแล้วยังไงต่อไปคู่เรา
ก็ต้องก็ต้องติดตามแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้ก็จะมีเอ่อ
เออ
fan con ที่เร็วๆนี้ที่เรายังแบบ
อ่า
work กันต่อ
อ่า
แบบซ้อมซ้อมอยู่ใช่แต่ก็ต้องรอติดตามว่าหลังจาก
ค่ะ
fan con อ่ะมีอะไรอีกไหม แต่ก็ยังเจอเราตามอีเวนท์ที่แบบว่าที่
อืม
ที่เขาให้เราไปได้
โอ้โหน่าสงสาร
เขาเรียกว่า
อะไรน่าสงสารลูก
เลยลูก น่าสงสารเลย ไอ้อย่าง fan con เตรียมความพิเศษเป็นยังไงบ้าง
คะ
เตรียมยังไงบ้างคู่เรา
มันใหญ่มากเลยอะมันแบบหมื่นกว่าที่นั่ง
เออใช่
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ Her to Hers เฮ้ย
Her and hers
Her and Hers First Fan Con หลิงออมนะคะ มันมันมันเป็นอะไรที่เหนือการคาดหมายเรามากๆ
อ่า
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ แสดงใน Impact
อืมอืม
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรา มาอยู่จุดนี้ได้ ทำให้เรามาอยู่จุดนี้โดยที่เราเป็นตัวเองได้ โดยที่เราแบบไม่สูญเสียความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วมันทำให้แบบ มันทำให้เราแบบเออมีมีกำลังใจในการทำงานแบบนี้มากขึ้น
เออ เออ
ก็ช่วงนี้ก็ซ้อมทุกวัน
ซ้อมทุกวัน
เออ
แล้วก็ไปเรียนด้วย
เออแต่ละคน
ซ้อมทั้งซ้อมทั้งเรียนทั้งแบบว่าทั้งวันเลย
อืมกังวลอะไรไหมเพราะว่ามองไปคนหมื่นคนนั่งดู
นี่ไง ช่วงนี้พี่ๆไม่ค่อยไม่ค่อยเจอพวกเราใช่ไหมล่ะ
ไหน
ใช่ไงก็เลยแต่เนี่ย
เนี่ยแอบอยู่ในห้อง
รอบกี่เดือนเนี่ยเพิ่งมาคู่กันเนี่ยเออ
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเนี่ยหลิงออมหายไปไหนก็ไม่รู้ช่วงนี
แน่แอบอยู่ในห้อง ก็นี่ไงเต้รียมแฟนคอนอยู่
เอ
เออ
ค่ะ
อ spoil นิดนึงว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ละคน
แค่หลิงเต้นก็ตื่นเต้นแล้ว
พี่เชื่อพี่มั่นใจ
เห็นไหมเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่าอยากเห็นหลิงเต้นมาก
เออแล้วมันมีใช่ไหม
ครั้งนี้มีแน่
มันมี เสียงสั่นเลย
ทำไมอ่ะไม่ไม่เราไม่
เราพูดให้ความมั่นใจว่าเออเห็นหมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
หมื่นคนเห็นเราเต้นแน่นอน
อืม
เราอาจจะมอบประสบการณ์แบบว่า comedy หรือว่ามอบประสบการณ์แบบประทับใจก็ได้แล้วแต่นั้น
เออ เออ
moment นั้นไม่มีใครเดาได้
เรียกว่าเห็นแล้วอึ้งแน่
แต่เห็น ต้องเรียกว่าใครที่อยู่ที่นั่น happy แน่นอนค่ะ
เออแล้วเรา happy ไหม
เรา
อ่ะ
happy
อ่ะ
อ่ะออมล่ะเราจะเห็นอะไรออม
ค่ะ
ก็เห็นมีมีมีออมเต้นออมร้องแล้วก็มี guest พิเศษพิเศษเยอะแยะเลยเป็นแบบ ละอะไรนะที่เจเจใช้อ่ะภาษา guest เราอะ
very famous
very famous
อ่ะ
เออก็ เชื่อว่าทุกคนสามารถร้องเพลงตามพวกเราได้แน่นอนทุกเพลง
เอออ่ะสุดท้ายเราฝากปีหน้าได้เจอหลิงออมอีกแน่นอน
เฮ้ย จริงเหรอ
พี่แค่ถามเออหนูก็ตอบเออ
ปีหน้าก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว
แต่นั่นเป็นประโยคบอกเล่านะ
อ่ะพี่มั่นใจว่าหนูตอบได้
อืม
เริ่มค่ะอ่ะต่อได้เลยค่ะ
เออ
ค่ะก็ นั่นแหละ ตามที่พี่เขาพูดเลยค่ะ
เออเออ
รอเจอกันนะคะ
เออออมมีจะเสริมไหม
เจอกันนะคะปีหน้า ในฐานะอะไรไม่รู้
แต่ยังเป็นในฐานะหลิงออมอยู่
เออก็ก็เจอกันตามงานก็ค่อยแถลงละกัน
ใช่เจอกันตามงานก็ถามได้
ถามถามไทยได้ถ้าคิดถึง
เออ เออ
ค่ะ
อ่ะโอเค
อ่าอินเสิร์ตค่ะ
นะขอบคุณค่ะ
เออโตจริง
ขยับไหมขยับไปทางนู้นไหม
ตัวเพราะว่า
มองฝั่งนู้นด้วยนะตรงกลางด้วยนะ ตรงไหนเรียกเลยจ้า ตรงกลางได้หรือยัง